มาขอมือก่อนขอมือก่อน ขอมืออีกข้างนึงโอ้ ไป สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็ในวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับพอดีผม ออกไปหน้าปากซอยแล้วไปเจอพอดีก็เลยซื้อมาเนาะไม้ละ5 บาทนะครับจะเป็นฮอทดอกเนาะนะครับนี่นะครับ โอเคผมก็ซื้อมากินให้ดูแล้วกันนะครับผม ไม่รู้จะซื้ออะไรโอเคนะครับก็จะเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยเนาะอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มถุงนะครับที่เขาให้มานะแบบแยกนะครับ โอเคเราก็จะมากินกันเลยนะครับ ไม้ละ5 บาทนะครับผมจะสู้ไม้ละ10ได้ไหมแต่มันก็เป็นน่าจะเป็นฮอทดอกที่แบบธรรมดาเนาะนะครับ อ่ะเริ่มฮอทดอกก่อนนะ มีลูกชิ้นแล้วก็ฮอทดอกนะ โอเค มา นี่ครับกินแบบธรรมดาดูก่อนว่ามันมีรสชาติไหมนะครับ ฮอทดอกเขาอร่อยนะ5 บาทอ่ะ นี่นะครับ ผมว่าสู้เซเว่นได้สบาย นะ ถ้าส่วนมากเขาก็จะติดเซเว่นกันมากกว่าใช่ไหมเมื่อก่อนผมเข้าแต่เซเว่นนะฮอทดอกนี่ตุนเต็มตู้เย็นเลยนะครับเซเว่นอ่ะ40 บาทจี๊ดนึง50 บาทมีแค่จี๊ดนึงนะครับ4 อันเท่าไหร่40 บาท50 บาทนะครับ4แท่งอ่ะนะ แต่เมื่อก่อนคือแบบไม่ไปไหนจริงอ่ะเข้าแต่เซเว่นซื้อของเซเว่นมาตุนนะครับ โอเคก็อร่อยดีนะ หอม หอมนะครับ ลองจิ้มน้ำจิ้มดูนะครับ เหมือนจะทำเองนะน้ำจิ้ม นี่นะครับ นี่ น้ำจิ้มหวานไปหน่อยแต่ก็โอเคนะครับ เหมือนจะสำหรับคนที่ อายุน้อยๆหน่อยนะครับผมกับคนที่ไม่ค่อยชอบกินเผ็ด ก็ได้นะรสชาติดี กับราคา5 บาทนะ คุ้มอยู่แล้ว อุ้ยหก <laughs> หกไปแล้วครับน้ำจิ้มนะ นี้หาถ้วยมาก็ดีนะ <laughs> โอเคนี่นะฮอทดอกเอ้ย ลูกชิ้นให้เขาหั่นครึ่งก่อนเดี๋ยวลองก่อน ลองหั่นก่อน เป็นลูกชิ้นปลานะ หั่นครึ่งนะครับ ผมจะแกะให้ดู นี่นะครับ ลูกชิ้นปลานะผ่า3ซี่เลยหรือเปล่าหรือว่าครึ่งนึงก็ไม่แน่ใจนะ นี่ชิมก่อน ลูกชิ้นปลาทั่วไปครับ อร่อยดีนะกินแบบไม่จิ้ม เดี๋ยวไปจิ้มบ้างดีกว่า จิ้มหกไปแล้วนะเยอะเลย โอเคมา นี่นะครับน้ำจิ้มจิ้มเข้าไป ก็อร่อยดี เหมือนลูกชิ้นปลาถ้าจิ้มจะอร่อยกว่านะ นี่นะครับ อันนี้เป็นฮอทดอกแดง ชิมก่อน ฮอทดอกธรรมดานะ แต่ อันเนี้ย จะเป็นฮอทดอกที่ถูกมาก ผมจำได้ว่าผมเคย ขายอยู่นะ นี่นะครับ บางที่เขาจะขายแบบ2 อัน 5เลยนะ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าถูกสำหรับบ้านผมอะนะ โอเคจิ้มเข้าไป ปุ๊บนี่นะครับ แต่มันไม่ใช่ฮอทดอกอันนี้นะครับ ไม่ใช่ไอฮอทดอกแดงที่มันต้องแกะเปลือกแล้วทอดนะ ที่ตามบ้านเราถุงเท่าไหร่20 กว่าบาท30นะไม่ใช่นะ จะเป็นถุงเหมาใหญ่ๆเลยนะครับ ถุงนึงประมาณ50-60นะ หลายปีแล้วนะครับ มันจะเป็น ถุงใหญ่เยอะมากเลย กินอร่อยกว่า ไอ อันแดงๆนะ มันก็แดงเหมือนกันแหละแต่มันคนละแบบกัน ผมชอบอันนี้มากเลย หอมอ่ะ แล้วมีกึดๆด้วยนะ หอมดีมีกระดูกอ่อนแน่เลย เดี๋ยวมันจิ้มไป ก็ ของผมจะเป็นอะไรง่ายๆนะ ใครอยากดูกินของแพงๆหรูๆก็ ต้องดูช่องอื่นนะครับ <laughs> เคยมีคอมเมนต์บอกนะ ว่าผมไม่ลงทุนเลยนะครับ <laughs> คือผม เรียบๆง่ายๆครับ สมัยก่อนผมก็ลงทุนเยอะนะ ก็ไม่เห็นมีคนดูเยอะเลย คลิปนึงผมลงทุน 2,000 เนี้ย ซื้อปูรัดกา หมูหันอย่างเงี้ย แต่ผมว่า มันอยู่ที่ ของพวกเนี้ย คนก็ทำกันเยอะแล้วนะครับ ผมอยากทำอะไรที่มันแบบเรียบง่ายๆแตกต่างมากกว่านะ นี่นะครับ เฮ้ย อันนี้ให้เต็มลูกเลยอ่ะ แป้งแน่นอนครับ แป้งเน้นๆ ลูกชิ้นแป้งนะ น่าจะแต่งกลิ่นมากกว่าพวกนี้นะ นี่นะครับ ชิ้นแป้งแล้วแต่งกลิ่นนะ กินแค่นี้น้ำหนักก็ขึ้นแล้วเนี่ย หอมมาก อัพคลิปน้อยหน่อยนะครับผม ไม่ค่อยได้ลงช่องกินเนาะ แนะนำว่าถ้าซื้อลูกชิ้นอย่างเงี้ย ให้แยกน้ำจิ้มมาครับ เพราะอะไรถึงต้องแยก ถ้าเขาราดมานะ แป้งมันจะไม่กรอบหนึ่งละนะครับ สองคือ มันไม่ทั่ว พอมันซึมเข้าไปแค่แป้งบางที่นะครับผม บางที่มันไม่มีน้ำจิ้มเลยนะครับ บางเจ้าเขาแทบจะราดให้มาน้อยมาก จนแทบไม่เห็นน้ำจิ้มเลยเหมือนไม่ได้ราดไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มนะครับ แต่ถ้าเราแบบนี้เราสามารถจิ้มได้อย่างใจเลยนะ แล้วเราสามารถกินแบบไม่จิ้มได้ด้วยนะครับ ก็ให้ยางจิ้มมาดีที่สุดแล้วเนาะ ผมว่า อิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวที่เหลือให้ไอ้ตัวหน่อย ให้ไข่มุกนะครับ มาเร็ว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  มาขอมือก่อนขอมือก่อน ขอมืออีกข้างนึงเอา ไป กิน เอาอย่าหนีดิมีอีกอันนึง กินใหญ่เลย <laughs> ไอ้เด็บมา บางคนก็บอกว่า เวลาให้หมาอย่าเอาไม้ให้มันนะครับ แต่ผมให้มันเพราะว่ามันชอบนะ มันชอบเอาไม้ไปแห้นเล่นนะครับ ให้มาตั้งแต่ตัวน้อยๆแล้วนะมันก็เลยชอบเอาไปแห้นเล่น ถามมันทิ่มปากไหมมันไม่ทิ่มหรอกครับ <laughs> มันก็ฉลาดพอตัวหน้าหมา อ้าว อ้าว นั่นเรียบร้อยเพลิน มุก เอาอีกเปล่า ไม่สนใจแล้วครับ ได้ของกินเราไปแล้วนะ โอเคครับก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย